ดีแฮงพี่น้องนะคะ โอ้ย พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศ ชมผักจักหน่อยก่อนพี่น้อง นะจ๊ะ นี่แหละผักสาวเดือน พี่น้องเอ้ย นะคะ กำลังงาม ชมซุมื้อแหละพี่น้องผัก นี่เม็ดมะเขือกำลังงอกนะคะ ทุกคนค่ะ กำลังงอก กำลังงอกเลยเม็ดมะเขือสาวเดือน อันนี้คือมะเขือเทศนะคะ ทุกคน มะเขือเทศ นี่มะเขือเทศ เดี๋ยวสิเอาน้ำมาใส่เพิ่นจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ บรรยากาศมื้อนี้ก็ โอ้ย สุดยอดเหมือนเดิม โอ้ แดดออกแล้วพี่น้อง มื้อเช้านี้แดดบ่ออก เมฆบังแดดนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้แดดออกแล้วพี่น้องนะคะ ไคแน่นะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ พาชมบรรยากาศมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ